ออกจากโรงพยาบาลพาเป็กกี้มาเฮ็ดสังฆทานอยู่วัดบุคโล ฝนก็ลงเม็ด สิตกแฮงก็บ่ตก พอรินๆ นี่ล่ะ ไปจ้า บัดนี้เข้าไปในวัดกัน ออกจากวัดแล้วจ้า ฝนตกริน พากันกลับแล้ว หัวเปียก ถืกน้ำมนต์ <laughs> สิพากันเมือแล้วจ้า บัดนี้ ฝนก็ตกค่ำ ไปแล้วจ้า กลับบ้านแล้ว ขาดโรงเรียนอีก 1 วันใช่ไหม วันนี้สบายเลยใช่ไหม ว่าจะไปส่งครึ่งวันอยู่นะ ไป ไม่ ฮะ ไปโรงเรียน